สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้Papha289นะคะนำผ้าไหมมัดหมี่สุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือนะคะ จากฝีมือชาวบ้านในชุมชนนะคะ มาให้ทุกท่านรับไปดูแลค่ะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าสวยๆก่อนใครค่ะ มาชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ ผ้าไหม5ตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีชายครุยค่ะ ลายดอกรักราชกัญญานะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นลายแบบนี้นะคะ ดอกรักราชกัญญาอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ มีชายครุยค่ะ ยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ท่านไหนสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,300 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ 5ตะกอทอยกดอกนะคะ เม็ดมะยม มีชายครุยอีกผืนนะคะ ลายยอดฮิตค่ะ ลายลิซ่าไหมคะ บางท่านก็เรียกบันไดสวรรค์นะคะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ลายแบบนี้สวยๆนะคะ สีฟ้าสวยมากๆนะคะ ผืนนี้ ลายยอดฮิตนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ 3,400 บาท ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ ลายนี้สวยมากๆค่ะ เม็ดพริกไทยค่ะ ผืนนี้มีหน้านางชายครุยค่ะ เชิงบนล่างนะคะ มีหน้านางชายครุยแบบนี้ ลายสวยเป๊ะค่ะ สวยเป๊ะมากๆค่ะ ชอบลายค่ะ แม่ค้าชอบลายนี้มาก สวยเป๊ะนะคะ หน้านางชายครุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้สวย อยากให้รับไปดูแลค่ะ ลายเป๊ะมากๆค่ะ ผืนนี้ลายเป๊ะมาก ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุยทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้าน หน้านางนะคะ แบบนี้ สีฟ้าสวยนะคะ ทอด้วยไหมบ้านด้วย เชิงแบบนี้ค่ะ ฟ้าเข้มสวยๆนะคะ วันนี้สีฟ้ามาเยอะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ไหมบ้านค่ะ ไหมบ้านสวยๆเลย ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้ว มีหน้านางชายครุย เชิงแดงนะคะ ทอสอดริมบนล่าง ลายราชรถสวยๆค่ะ นกนะคะ นี่ค่ะช้างราชรถนะคะ มีเรือหน่อยหนึ่ง เชิงแดงนะคะ ผ้าเชิงแดงด้วย หน้านางสวยนะคะผืนนี้เป็นหกตะกอทอ สอดริมนะคะ ผ้าทอสอดริมสวยมากนะคะ เชิงแดงอีกผืนนี้สวยมากๆนะคะ นี่ ผืนนี้อยากให้รับไปดูแลนะคะ เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ ลายราชรถนะคะ ราชรถมาเกยค่ะ รับไปไว้เป็นสิริมงคลนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาค่ะผืนละ 4,300 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ 4,300 บาทค่ะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะผืนนี้หกตะโกเนื้อผ้าสวย ผืนต่อไปนะคะ แปดตะกอทอยกดอกนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ลายมงคลนะคะ อีกผืนหนึ่งค่ะ มีฉัตรมีม้านะคะ ปราสาทนะคะ แล้วก็ช้างชูธงค่ะ ผืนนี้เป็นแปดตะโกนะคะ สีฟ้าสวยมากๆค่ะ เนื้อผ้าสวยมาก โทสอดริมบนล่างด้วยค่ะ ผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 4,300 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่สวยๆนะคะ เนื้อผ้าดีๆนะคะ ทักทายคุยกันได้นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้อย่าลืมนะคะ ทักมาค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ